'Cause no one can do it like we do it, like we do it, like we do it. 'Cause no one can do it like we do it, like we do it, like we do it. 'Cause no one can do it like we do it, like we do it, like we do it, like we do it.
Bird Bike สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมเอาตัวจักรยาน เรียกว่าเป็นรถน่ารักน่ารักคันหนึ่งก็คือ Mint Bob 3นะครับ ตอนนี้ที่ร้านจะมีสีเทาดัมโบนะครับ แล้วก็สีเทาอิฐสีเหลือง แล้วก็ สีมัสตาร์ดนะครับ ก็จะมีทั้งหมด4สีนะครับ รถมิ้นนะครับบ๊อบ3เนี่ยก็คือข้อดีคือตรงว่าบ๊อบ3เนี่ยมันจะเป็นล้อ 14 นิ้วนะครับ เวลาพับนะครับเนี่ยท่านดูนะครับเนี่ยมันจะคันเล็กนิดเดียว นะครับ ถามว่ามันเหมาะกับใครนะครับ จริงๆก็ เหมาะกับ สำหรับลูกค้าที่คิดว่าจะต้องการไปปั่นแบบเดินทางแบบว่าต้องนั่งรถตู้หรือรถโดยสารรถสาธารณะนะครับ เพราะว่า ตัวรถพวกนี้เวลาพับอ่ะมันเล็กนะครับ แล้วก็สามารถที่จะยัดเข้าไปใต้ตรงเบาะข้างใต้เบาะหรืออะไรที่เป็นรถตู้เงี้ยครับ เพียงแค่เราใส่ถุงให้เขาเรียบร้อยนะครับ ก็ สามารถที่จะขนย้ายไปได้นะครับ ก็ไม่ต้องกังวลว่า รถเราต้องไปอยู่ใน ช่องสัมภาระหรือเปล่านะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวก็จะกังวลว่ากลัวของจะหายอะไรเงี้ยครับ ก็ พวกนี้มันสามารถที่จะโหลด อยู่ในรถตู้ก็ได้นะครับ แล้วก็ ถ้าเราคุยกับทางคนขับดีๆนะครับ ก็คิดว่าไม่น่าจะคิดตังค์นะครับ เพราะว่าใส่กระเป๋าก็เหมือนกับ กระเป๋าใบหนึ่งนะครับแค่นั้นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราคุยกันในเรื่องเลยนะครับ วันนี้ผมรีวิวแต่ว่ามันอาจจะช้ากว่าคนอื่นเขาเยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้งานซ่อมมาเยอะจริงๆ ก็เดี๋ยวจะรีวิวง่ายๆ คือว่า หลายท่านคงจะเคยฟังแล้วแหละว่ารถคันนี้เป็นสเปคยังไงบ้าง ก็หลักๆคือเฟรม chromoly นะครับล้อ 14 นิ้ว แล้วก็ตามมาด้วยจานกระโหลกกวง shifter 3 เกียร์อะไรเงี้ยครับ มือเบรกนะครับ ก็ หลักๆก็จะประมาณแบบนี้ เป็นรถพับสไตล์อังกฤษนะครับ ก็คือ พับเหมือนที่ทุกคนรู้ครับว่าคือยี่ห้ออะไรผมขอไม่เอ่ยแล้วกันยี่ห้อนี้ นะครับ ก็จุดเด่นๆของรถคันนี้ก็คือดีตรงมีจมูกหน้ามาด้วย ก็ซื้อกระเป๋าเสียบใส่ หลักอานก็จะเป็น2ชั้นนะเนาะหลักอานเป็น2ชั้นนะครับ คนที่คิดว่าเออเราจะปั่นได้ไหมเนี่ย ผมตอนนี้หนักประมาณ100กว่าประมาณตอนนี้ประมาณ100นิดๆนะครับ ก็จริงๆสามารถปั่นได้เนาะเพราะว่าหลักอานเนี่ยมันทำสูง2ชั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะจำลองท่านั่งเนาะง่ายๆ เพราะว่า ถ้าคนที่สูงประมาณอย่างผมเนี่ยจะปั่นเนี่ย ผมท่าไปดูนี่เห็นไหมครับ เนี่ยขายังยกเลยนะครับ เนี่ย ก็ปั่นได้ แต่ถ้าเกิดใครคิดว่า แฮนด์มันเตี้ยไปนะครับก็หา option เพิ่มอย่างเป็นแฮนด์ยกครับมันจะมีแฮนด์ยกที่มากกว่านี้ อันนี้ยกประมาณ5นิ้วนะครับอาจจะเป็นยกแบบ8นิ้วหรือว่ายกแบบ6นิ้ว7นิ้วอะไรเงี้ยก็ให้สูงขึ้น หรือใส่เป็นแฮนด์ เป็นแฮนด์ touring นะครับเป็นแฮนด์แบบตัว แฮนด์ M ไม่ใช่แฮนด์ M โทษทีเป็นแฮนด์เหมือนกับตัว Brompton ที่เป็นตัวอย่างเงี้ยครับมันจะสูงๆหน่อยนะครับก็แต่งได้พับก็ปกตินะครับ ก็ วันนี้ก็ ลืมบอกไปว่าล้อหน้าเป็นซีลแบริ่งด้วยนะครับ ส่วนราคาเนี่ยเดี๋ยวผมแจ้งไว้ในคลิปแล้วกันเนาะก็คือเดี๋ยวผมจะเขียนไว้บอกว่ามีราคาเท่าไหร่บ้างนะครับผม ก็ สีเทาดัมโบเนี่ยเป็นสียอดฮิตนะครับแล้วก็สีเทาอิฐสีเหลืองสีน้ำตาล นะครับ ปั่นสนุกครับเพราะว่าเป็นเกียร์นอกด้วยนะครับใช้เบาะทรงสปอร์ตมา ก็ยังไงผมขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับต้องขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ